ภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่พระองค์พระราชทานไว้ให้เป็นทรัพย์แห่งแผ่นดิน ทรงทำให้ดู ทรงทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง จนเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นที่รู้จักประจักษ์ไปทั่วโลก
ในหลวงเองเนี่ยทรง มีพระนโยบายนะครับที่จะ ขับเคลื่อนนะครับก็คือ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบิดาของพระองค์ท่านเนี่ย ท่านอยากให้ขยายผลและก็นำมา สร้างให้มันเป็นรูปธรรมโดยส่วนตัวผมเชื่อชัดเจนครับว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นรากฐานอันสำคัญที่จะทำให้ชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งและอยู่ได้
ในนามของคณะทำงานโครงการวิจัยการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน กรณีศึกษาภาคกลางตะวันตก และโครงการวิจัยนวัตกรรมเพื่อพัฒนาท้องถิ่นตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระยะที่ 3
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับการบริหารจัดการเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในวันนี้ก็ทราบดีนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเนี่ย เกี่ยวพันใกล้ชิด นะครับต้องปฏิบัติหน้าที่ ใกล้ชิดกับชาวบ้านในความอยู่ดีกินดี ในการที่จะ ชาวบ้านตั้งแต่เกิด จนสู่เชิงตะกอนนะครับประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เวลาเราพูดถึงเรื่องพอเพียงเนี่ย คนเป็นจำนวนมากจะบอกว่าฉันไม่พอเพียงนะ เพราะฉะนั้นก็พอบอกว่าไม่พอเพียงก็จะ ไม่ให้ความสนใจเลยนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันตัวเองจะบริหารราชการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่นี่ ทุกคนก็ไม่ค่อยพูดเต็มปากว่าจะทำหรือไม่เพราะเกรงว่าจะได้ถูกตัดงบประมาณลงเลย
จะทำยังไงให้เป็นวิถีชีวิตของคนตำบลปิงและพนักงานเทศบาลตำบลปิงค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกว่ามันต้องเป็นวิถีชีวิตมันต้องอยู่ในสายเลือดค่ะท่านอาจารย์
อาจารย์วิรศักดิ์ก็จะพูดตลอดว่าทำเรื่องนี้คนทำต้องมีความสุข
มีลักษณะของอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นของในหลวงร.9กับพุทธธรรม
สิ่งที่เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของการบริหารจัดการเมืองหรือการฟั่นเกลียว ชุมชนเข้าฟั่นเกลียวเครือข่ายให้เป็นเครือข่ายเดียวกัน เรื่องที่สำคัญก็คือว่า เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับ ไอ้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ของเราเนี่ยเท่ากับ คนในเมืองเราเริ่มสร้าง ปฏิบัติการในการใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผลครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยพอมีเหตุมีผล เรามาคุยถึงเรื่องความเสี่ยงเรื่องภูมิคุ้มกัน มาคุยถึงความพอดีมาคุยถึงเรื่อง ศักยภาพหรือความสามารถหรือว่าพลังของตนเองครับ
ผมว่าตัวชงปีนี้นะในเรื่องของวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ มันเป็นอะไรที่ทำให้เห็นภาพของการช่วยเหลือ การทำงานร่วมกันแบบบูรณาการระหว่างท้องถิ่นกับกลุ่มอาชีพนะครับ
อันดับแรกเลยก็คือท่านมองว่าการขับเคลื่อนในพื้นที่ระดับจังหวัดนะคะ ที่สำคัญก็คือเรื่องของเครือข่ายค่ะ
จากอบต.มาเป็นเทศบาลตำบลนะคะ มันมีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของอะไรต่างๆแต่ว่าที่นั่นน่ะก็ไม่มองตรงจุดนี้นะคะก็หาวิธีการนะคะหาวิธีการนะคะดังนั้นที่นี่มันจึงมีเครือข่ายนะคะแล้วก็คนที่พร้อมที่ จะมาช่วยกัน ทำให้ บ้านเมืองทำให้หัวหินเนี่ยดีขึ้นนะคะภายใต้สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยให้ทุกคนสำนึกว่าให้ทุกคนรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะ
อบทเราหลายที่ก็มีเรื่องดีๆนะคะ ส่วนในส่วนของตัวเองก็ช่วย นำเรื่องดีๆของพื้นที่เข้ามา เล่าสู่กันฟังด้วย
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่อบต.แต่ละที่เนี่ยอบท.แต่ละที่เนี่ยเห็นศักยภาพหรือว่าทุนของตัวเองที่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนมนุษย์ทุนเศรษฐกิจทุนวัฒนธรรมหรือทุนทางสังคมที่มีอยู่เนี่ยแล้วก็ประมวลมันขึ้นมานะคะ แล้วก็มีเรื่องของการทำงานเครือข่ายนะคะ
นำ Data ประเภทไหนไปจัดการยังไงกับรูปแบบการจัดการและก็นำไปสู่การแก้ปัญหาและก็การทำให้ชุมชนพึงพอใจต่างๆตรงนี้ได้ฟังได้ร่วมประชุมในครั้งนี้ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะนำประโยชน์ตรงนี้เพื่อไปพัฒนานะครับตัวเราเองนอกเหนือจากการพัฒนาชุมชนแล้วก็อยากเชิญชวนนะครับ พนักงานท้องถิ่น ทุกท่านนะทุกคนก็ลองมาช่วยกันนอกจากพัฒนาท้องถิ่นเราก็ร่วมถือโอกาสในการพัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับอันนี้
วันนี้สังคมเนี่ยมันเลยสังคมองค์ความรู้แต่มันไปเป็นสังคมที่เขาเรียกว่าสังคมวิดดัมสังคมภูมิปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ชวนกันก้าวข้ามปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนเร็วๆโดยการใช้ปัญญา
พวกเราทั้งหมดจะได้ร่วมกันเรียนรู้นำความรู้ ไปปรับใช้ในการดำเนินงานดูแลประชาชน ขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดประโยชน์สุขในพื้นที่ มาร่วมกันการเดินตามในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นที่รักของพวกลงชาวไทยทุกคนครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวโควิดใช่ไหมครับ ที่เป็นปัญหามานานแล้วสัก 2-3 ปีเนาะแล้วก็ปัจจุบันก็มีเรื่องของน้ำท่วมเข้ามาอีกนะครับ ก็เลยอยากจะให้แต่ละที่ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ถึงสิ่งที่ได้ทำมานะครับ แล้วก็เป็นตัวนิทรรศการภาพเนาะ
ในส่วนของอบต.ท่างามนะครับเราใช้การบูรณาการร่วม นะร่วมคิดร่วมทำร่วมการตัดสินใจ เป็นหลักสำคัญมากนะในการทำงานในเรื่องของโควิดเพราะ แต่ละหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองเนี่ยจะรู้ดีนะว่าใครเข้าใครออก
ปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็มาจำหน่ายผ่านออนไลน์ของเราเหมือนกัน นะครับทำให้พี่น้องเราไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องรายได้ที่มาใช้ชีวิต ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ แล้วเราก็เป็นพี่เลี้ยงในทุกๆเรื่อง
ปฏิบัติตามภารกิจหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก แล้วก็ได้รับความสนับสนุนจากภาคเอกชนค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ
อย่างที่นำเรียนนะครับ หลายท่านอาจจะมองว่าสถานการณ์โควิดในพื้นที่อำเภอของเราเนี่ยมีค่อนข้างสูง ก็คือดังนั้นคนในพื้นที่เราค่อนข้างจะปลอดภัย เพราะว่าเหมือนกับว่าโรงพยาบาลในพื้นที่เนี่ยสามารถควบคุม สถานการณ์โควิดได้
โดยประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังหวาดกลัวนะครับ ก็ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างนะครับ เราก็มีการ เคาะประตูบ้านนะครับ โดยผ่านทางผู้นำหมู่บ้าน
อย่างที่ท่านได้กล่าวว่าจะทำยังไงให้คนที่เข้ามาในจังหวัดเข้ามาทางประตู ไม่เข้ามาทางหน้าต่าง ไม่เข้ามาทาง รั้วปีนเข้ารั้วหรืออะไร จับมือร่วมกับสปสช.แล้วก็โรงพยาบาลศรีสวรรค์ที่ เริ่มใช้ โรงแรมบึงบรเพชรนะคะเป็น ศูนย์พักคอยก็คือแล้วก็มีโครงการ สายด่วนฮอตไลน์สายด่วนอบจ.พากลับบ้าน
นำสิ่งของที่ ประชาชนนะครับ เอามาบริจาคเนี่ยรวบรวมเป็นถุงนกน้อยเป็นถุงยังชีพนะครับไปแจก ให้กับผู้เสี่ยงสูง วันละ3 มื้อครับเช้ากลางวันเย็นเลย นะครับ ก็ได้การประสานงานจากพื้นที่จากทางท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยนะ มาร่วมดำเนินการ ก็เหมือนกับหลายๆอบทนะที่ดำเนินการคล้ายๆกัน
ชาวบ้านตำบลบางขุดนะคะทำงานนะคะไปกับจังหวัดสระบุรีแล้วก็ จังหวัดลพบุรีนะคะเป็นจำนวนมากนะคะได้ติดโควิด นะคะเรา จึงต้องใช้สถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่ กักตัวนะคะไว้นะคะ
เขาจะทยอยที่ว่าเขาจะบอกเลยว่าเคสนี้สมควรอยู่ยังไงนะครับผม จนไม่มีการที่ว่าล้นตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับบริหารจัดการได้ดีมากแล้วก็ไม่มีปัญหาอีกเลยครับผมเก้าเลี้ยวมีก็คงไม่เป็นมหาอะไรครับเรื่องโควิดนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ส่งเสริมอาชีพควบคู่ไปกับวิสาหกิจชุมชนนะคะ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ได้นะคะ
ใน2 ปีที่ผ่านมา เราต้องบอกว่าทั้งอบต.หนองบัวและเทศบาลตำบลอุดมธัญญาเป็นอบต.ที่ร่วมมือกับเราตั้งแต่ปีที่1นะคะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแน่นอนเกี่ยวข้องกับเรื่องเกษตรแน่นอนอยู่แล้วเราไม่ปฏิเสธนะคะแต่ งานโครงการวิจัยของเราจะเน้นเป็นในเรื่องของการนำหลักคิดของพระองค์ท่านเข้ามาบริหารงาน
ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็เริ่มกระบวนการนะคะในเรื่องของการให้ความรู้นะคะบุคลากรภายในหน่อยว่าในหน่วยงานของเทศบาลเราอะก่อนที่เราจะไปพัฒนาประชาชนนะคะมันก็ทำให้บุคลากรภายในของเราอะค่ะได้มีการเรียนรู้นะคะว่าที่ไหนอะค่ะเขามีการพัฒนาไปถึงไหนยังไงมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนนะคะนอกจากจะทำแต่หน้าที่อย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นจุดสร้างแรงบันดาลใจเราอย่างหนึ่งแล้วคืออย่างน้อยเราสร้างบรรยากาศในพื้นที่สำนักงานและโดยรอบของเราอะค่ะให้มันน่าอยู่น่ามองใครเข้ามาก็อยากจะเข้ามาในพื้นที่ของเรานะคะก็โดยสรุปก็ประมาณนี้นะคะนอกจากประชาชนเราจะได้ประโยชน์แล้วนะคะในส่วนของพนักงานเจ้าหน้าที่เราอะค่ะก็จะมีการพัฒนาความสามารถในเรื่องของกระบวนการคิดการตั้งใจในการทำงานทำตามหน้าที่มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่แล้วก็คาดหวังว่า เราอาจจะยังเดินไม่ถึงเป้านะคะว่าเฮ้ยต้องมีอย่างโน้นอย่างนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็คาดหวังว่าท้องถิ่นนะคะท้องถิ่นในภาพรวมของประเทศนะคะที่เข้าร่วมตรงนี้ค่ะก็จะเป็นต้นแบบแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งจะทำให้โครงการตรงนี้มันขับเคลื่อนแล้วก็ประชาชนจะได้รับประโยชน์มากที่สุดไม่ใช่ใครอื่นใดเลยนะคะ
อย่างที่ท่านอาจารย์แจ้งในเบื้องต้นนะครับ ว่าเรามองเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงว่ามันเป็นเพียงเรื่องเกษตร มันเป็นเรื่องอะไรนะฮะมันเป็นเพียงเรื่องการโครงสร้างพื้นฐานณวันนั้นเนี่ยพวกผมก็ยังมองภาพไม่ออก แต่เมื่อได้ร่วมงานกับท่านอาจารย์ก็คือได้ทำ KM ร่วมกันเนี่ย ผมเริ่ม เกิดความเอะใจขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่ทนคร 12 ปี เทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ ในตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์ แล้วก็มีโอกาสได้ย้ายกลับบ้าน ตำบลหนองบัวนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนว่าจริง ๆ แล้วพื้นที่เนี่ยเขาทำงานกันมาก่อนที่ผมจะย้ายกลับบ้านด้วยซ้ำไป เขาเป็นศูนย์พัฒนาครอบครัวระดับดีเด่นของจังหวัด หลายสิบปีซ้อนนะครับ ด้วยความอนุเคราะห์ของเจ้าหน้าที่หรือ connection หรือว่าเครือข่ายของเราเนี่ยครับทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
แต่ด้วยเท่านี้นะคะแต่ด้วยเท่านี้ ก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือดูแลประชาชนนะคะได้เป็นอย่างดีอันเนื่องมาจากสาเหตุสำคัญก็คือ ความร่วมมือของบุคลากรนะคะถ้าเยาวชนในหมู่บ้านเราในตำบลเราไม่รู้จักพี่ๆที่กำลังทำงานอย่างเข้มแข็งเขาจะรับรู้ได้อย่างไรใช่ไหมคะว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเขากำลังสร้างบ้านแปลงเมืองเพื่อพัฒนาให้กับเขาอันนี้ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดนี้จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญนะคะซึ่งอาจารย์จะมองไว้ว่าต้องทำถึงไม่ใช่แค่รวมกลุ่มเยาวชนพัฒนาเยาวชนแต่ต้องรวมกลุ่มเขาแล้วพัฒนาเขาขึ้นมาแล้วพยายามที่จะส่งต่อให้เขากลับเข้ามาช่วยเหลืออบทของเราในทุกวิถีทางนะคะ
ยำหมื่นบุผา
ยำหมื่นบุปผาเลยนะครับจำนวนหมื่นเลยนะครับ
หมื่นบุผาฮะในหมายถึงว่าคุณกลับมาในท้องถิ่นของคุณนะฮะสามารถนำ ดอกไม้ทุกชนิดฮะเอามาแปรรูปเป็น อาหารทางวัฒนธรรมในท้องถิ่นปรับรสชาติสามารถปรับรสชาติให้เข้ากับ ภูมิภาคหรือชาติพันธุ์นั้นๆได้เลยฮะแต่อาหารเนี้ยต้นกำเนิดมาจาก ทางภาคเหนือหรือล้านนาของเราฮะเป็นอาหารที่ เจ้าดารารัศมีฮะ มเหสีในรัชกาลที่5พระองค์ท่านทรงทำอาหารอย่างเงี้ยเพื่อเสวยเพื่อบำบัด อาการเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ มะม่วงหาวมะนาวโหกำจัดไขมันออกจากเลือด ในเส้นเลือดได้ แต่ ข้อควรระวังคนที่ตั้งครรภ์ฮะ ไม่ควรกินมะม่วงหาวมะนาวโหที่เป็นลูกดิบฮะภูมิปัญญาเรากำลังรื้อฟื้นกลับมาฮะเราเป็นหนึ่งในชาติของโลกที่มีตำรับการใช้กัญชามากที่สุดในโลกฮะ มีถึง200กว่าตำรับยาฮะชุมชนเราไม่มีอะไรเนาะเราขายวัฒนธรรมที่เรามีฮะอันนี้คือการขายวัฒนธรรมที่มีฮะ
สำหรับบทบาทของเรา หน้าที่เป็น นำเสนอ สิ่งดีๆให้กับคนในชุมชนเพื่อไปคิดและตัดสินใจว่าจะทำในรูปแบบที่เรามานำเสนอหรือไม่ และเป็นพี่เลี้ยง ให้กับคนในชุมชน ในสิ่งที่ พี่น้องในชุมชนต้องการ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปดูที่รากเหง้าของเราว่าเราอยู่ยังไงเราคือใคร แล้วเราจะสามารถที่จะ สร้างมูลค่าและเม็ดเงินให้กับชุมชนของเราให้เราอยู่ได้อย่างไร
เรากำลังจะต่อยอดว่ายำเมื่อเช้าเนี้ย ถ้าเราไปใส่กับดอกอุ้มน้องที่เราอยู่ในพื้นที่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเรามากครับผม
ผมก็ต้องมองต้นทุนของผมมีอยู่แล้ว ดอกทานตะวันนะครับ แต่เรื่องการปรุงรสเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องฝาก ท่านวิทยากรนะครับนำร่องหน่อยกับการปรุงถ้าทำไงให้ ดอกทานตะวันเนี่ย รสชาติดีนะครับ
ก่อนเราเคยพยายามสร้างเพื่อจะให้เขากลับคืนถิ่นใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เขากลับคืนถิ่นโดยที่ไม่มีความรู้หรือภูมิสังคมในชุมชนตัวเองเลยฮะ
ใช่
มันกลับมามันจะเป็นภาระใหญ่กับอบทอบตทุกที่เลยฮะไม่เกิน5 ปีนี้ฮะระบบ AI เข้ามาแทนที่ฮะ
อบทที่ทำเรื่องใหม่ที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะไม่ทำอะไรมือเฉพาะแค่ที่สั่งการ เลิกสั่งการเลยไม่ใช่แค่นั้นทำไปมากกว่านั้น
หลายๆพื้นที่ ก็ทำ ต้องดีว่าเป็นโมเดลได้ในหลายๆเรื่องนะคะแต่จะทำยังไงที่จะให้ประชาชนภาคการเกษตรเนี่ย ได้ ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้เราต้องเอาความรู้ในด้าน AI เนี่ยเอามา แล้วก็ให้ประชาชนคนนครสวรรค์เนี่ยเรียนรู้ แล้วก็จะทำยังไงที่จะปรับให้เข้ากับชีวิต ของเรา
ตำบลพุทธนกยูงนะครับ จะมีปัญหาเรื่องการกักเก็บแหล่งน้ำนะครับ ท่านก็เลยใช้แผนที่ภาษีมากำหนดจุดพิกัดนะครับ ในการทำธนาคารใต้ดินนะครับ โดยใช้หลัก ทฤษฎีการไหลของน้ำ อีกอย่างผลพลอยได้ของการทำธนาคารใต้ดินคือ แก้ปัญหาน้ำท่วม นะครับ บริเวณน้ำหลากลงมาตรงไหนที่เป็นเนินท่วมขังนานๆเราก็จะขุดนะครับ บ่อธนาคารใต้ดินดักประมาณ 3-4 บ่อแล้วถ้าท่วมเยอะก็เพิ่มปริมาณ ชาวบ้านขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทาง อบต.มากเลย แก้ปัญหาน้ำท่วม และกลายเป็นเพิ่มปริมาณน้ำใต้ดินทำให้พื้นที่การเกษตรเขา ได้รับความชุ่มชื้นอีกนะครับ
ส่วนใหญ่ของเราจะไปสารงานต่อ โดย มีการพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้ว เราก็สานต่อ ในโครงการนั้นๆเป็นหลัก แล้วเรามีการเผยแพร่ทางสื่อดิจิตอลเพราะช่วงนี้เราจะเน้นหนักเรื่องการใช้สื่อดิจิตอลเพื่อการบริการประชาชนก่อนที่จะให้ความร่วมมือกับเราต้องศรัทธาเราก่อน เพราะส่วนใหญ่จะต้องตั้งธงและท้องถิ่นโกง ท้องถิ่นต้องมีผลประโยชน์ ตัวนี้จะทำให้เรา พยายามซักฟอกเราให้ขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้นเพราะเราทำจริงไม่ได้โม้ เราทำจริงๆอย่างที่ทุกคนต้องการ
แล้วชี้ประเด็นเรื่องของการต่อยอดสำคัญมากค่ะเพราะว่าเราเองไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ แต่การต่อยอดสำคัญไหมน้องแต่ว่าการต่อยอดสำคัญ
เป็นสิ่งสำคัญที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องในชุมชน เพราะว่าบางเหตุการณ์ทันท่วงที ถ้าวิธีคิด ไม่ทันกับสิ่งที่เราต้องการ จะตอบโจทย์พี่น้องในชุมชนได้ยากได้ไม่ทันท่วงที
ถ้าเรามีหลักสูตรที่สามารถทำให้คน สร้างผู้นำในชุมชน แล้วก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เขาจะมีพื้นที่ในการดำรงชีวิตได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ได้ยืนยันว่าเราสามารถนำความรู้นั้นไปใช้ได้จริงๆนะคะเพราะว่ามันก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะว่า เราได้สามารถที่จะเรียนรู้ร่วมกันและเอาความรู้นั้นไปใช้ได้ โครงการวิจัยขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งประเทศ ต่างยืนยันว่ายังเป็น ลูกของพระองค์ท่านเนาะ กำลังเดินตามพระองค์ท่านแม้อาจจะเดินห่างอยู่ เราก็พยายามที่จะเดินและที่สำคัญที่สุด เราต่อยอดเนาะเราต่อยอดต่อเนื่อง และอยู่บนพื้นฐานของการสร้างคน ที่จะช่วยกันต่อยอดและทำงานของพระองค์ท่านอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าพระองค์ท่านจะอยู่ที่ใด ขอให้พระองค์ท่านรับรู้ ว่าประเทศไทย ยังมีอบท.จำนวนหนึ่ง ที่พยายามเดินตามพระองค์ท่านทำภาพลักษณ์ของอบท.ที่ขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ สร้างประโยชน์สุข และ ก่อให้เกิดการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับพื้นที่ขอพวกเราน้อมใจกันระลึกถึงพระองค์ท่าน1 นาทีค่ะขอบคุณค่ะ